มีการค้นพบว่า Apple ได้ไปจดสิทธิบัตรนะครับ ถึงวิธีการที่จะทำให้ iPhone เนี่ยสามารถควบคุมหน้าจอสั่งการได้ในขณะที่อยู่ในน้ำถ่ายรูปใต้น้ำได้ด้วย โอ้โห นี่นะฮะ ในขณะที่มือถือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยกล้ารับประกันเรื่องกันน้ำเลยนะครับ แต่ iPhone นี่ Beyond ไปไกลมากๆแล้วนะครับ Apple ล่าสุดครับมีคนตรวจพบว่าสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐนะครับ ได้ค้นพบว่ามีการจดสิทธิบัตรของ Apple นะครับที่ชื่อว่า Modification of Operation and Electronic Product During Exposure to Humidity นี่ แปลว่า Apple นะครับกำลังจดสิทธิบัตรวิธีการที่เราจะสามารถควบคุมจอแสดงผลของ iPhone ในขณะที่อยู่ในน้ำ ปกติถ้าเรามีสมาร์ทโฟนที่กันน้ำได้นะครับ หรืออย่าง iPhone เนี่ยเราลองใส่ลงไปในตู้ปลานะครับ เราลองใส่ไปดู แค่บางทีเนี่ยเรายื่นมือลงไปเนี่ย ยังไม่ทันถึงหน้าจอเลย บางทีมันลั่นก่อนแล้ว แล้วมันก็จะวิ่งปุ๊บปักเปิดนู่นเปิดนี่เต็มไปหมดเลยนะ บางทียังไม่ทันแตะหน้าจอด้วย หรือว่าแตะตรงนี้ดันไปลั่นตรงนู้น เปิดแอปนี้ไปเปิดแอปนู้นแทนอะไรเงี้ย แสดงว่า ทัชสกรีนบนหน้าจอปกติเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานในน้ำ นะครับ มันมีแรงกด มันมีแรงเคลื่อนไหว มันมีสัญญาณไฟฟ้าสถิต ซึ่งมันจะทำให้การทำงานมันผิดเพี้ยนไปได้นะครับ สิ่งที่ Apple ไปจดนะครับ ก็คือการทำงานของหน้าจอตัวนี้นะครับ มันจะมีโหมดที่เรียกว่า Wet Mode นะฮะ โดยที่ตัวเครื่องมันจะสามารถ detect ได้ว่าเมื่อเราจุ่มลงไปในน้ำปุ๊บเนี่ย หน้าจอจะมีเซ็นเซอร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถวัดปริมาณน้ำบนผิวสัมผัสได้ จากนั้นก็จะเข้าสู่ Wet Mode ทันทีทำให้ทัชสกรีนเนี่ยทำงานอีกรูปแบบหนึ่งในขณะที่อยู่ในน้ำทำให้การสัมผัสหรือการสั่งงานหน้าจออยู่ในน้ำทำได้แม่นยำขึ้นแล้วก็ไม่ลั่น นั่นหมายความว่าอะไรในรูปตัวอย่างของการจดสิทธิบัตรนะครับ มีการพูดถึงการถ่ายภาพในน้ำด้วย แสดงว่าฟีเจอร์ใหม่ ของ iPhone เนี่ยอาจจะบอกว่าคุณเซลฟี่ใต้น้ำหรือถ่ายภาพ Portrait ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นฟีเจอร์นี้เลยคือ Apple อาจจะอาศัยจุดนี้ว่าเฮ้ย มือถือ Android มือถือจีนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการลงน้ำเขาไม่กล้ารับประกัน ของเรานี่ลงไปเลยนะฮะเคลมได้เคลมไม่ได้ว่ากันอีกทีนึง <laughs> แต่ว่าเราทำฟีเจอร์ให้มันใช้ได้ไปก่อนนะฮะแล้วไม่ต้องมาโกรธผมนะเออผมสงสัยอย่างหนึ่งอะไรคราวที่แล้วพูดเรื่องกันน้ำไม่กันน้ำคดีซัมซุงอ่ะโดนฟ้องโดนอะไรทุกคนมาเม้นเหมือนโกรธผมอ่ะโทษนะผมไม่ได้เป็นคนผลิตโทรศัพท์แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนรับประกันด้วยว่ามันกันน้ำแล้ว แล้วเขาไม่รับประกันกันน้ำมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะฮะผมมาเล่าข่าวให้ฟังเฉยๆข่าวมันเป็นแบบนี้แล้วก็อ่านข่าวให้ฟังบางคนแบบเฮ้ยอย่างงู้นอย่างงี้โวยวายโอ้โห อะไรอะอะไรไม่เข้าใจ <laughs> บ้าบอ นะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน อย่าง iPhone สิบสาม เนี่ยลงน้ำได้ลึกถึง หก เมตรนะครับ แต่ต้องอยู่มีเวลาจำกัดอยู่ในขณะเวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ แสดงว่า iPhone รุ่นใหม่ๆ จะต้องมีฟีเจอร์เกี่ยวกับการลงน้ำแน่นอนนะครับ โดยสิทธิบัตรนี้นะครับ จดไว้ตั้งแต่นู่นนะเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ได้รับการตรวจสอบเมื่อเดือนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ได้รับการตรวจสอบและยืนยันว่าเป็น patent ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็รอดูครับว่าสิทธิบัตรนี้จะลงมาอยู่เป็นฟีเจอร์จริงใน iPhone รุ่นไหนนะครับ เซลฟี่ใต้น้ำ ถ่าย portrait ใต้น้ำ นี่ โอ้โห ถึงตอนนั้นน่ะ มันกันละ
ล้ำหน้าโชว์